สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ วันนี้ขอตั้งชื่อตอนว่ามนุษย์ลุงตัว Secret นะครับ ก็วันนี้ จะเป็นแขกรับเชิญนะครับ จะเป็นน้องผู้ชายผู้หญิงนะครับ อายุประมาณ 20 ก็ทั้งคู่นะครับ ก็เหมือนมองหาบ้านเช่าจนไปได้ตัวทาวน์เฮาส์นะครับ ทาวน์เฮาส์2ชั้นเนี่ยที่มีการปล่อยเช่าก็ไปดูอะไรก็ตกลงกันนะครับ ซึ่งตัวเจ้าของบ้านเนี่ย ชื่อเจ๊เพนนะครับ ซึ่งเจ๊เพนแกก็เตือนบอกว่าเนี่ยข้างบ้านที่ติดกันเนี่ยคือบ้านที่น้องเช่าจะเป็นหลังสุดท้ายที่แบบสุดของโครงการแล้วนะครับ แต่หลังที่ถัดมาที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ย ทางเจ๊เพนที่เป็นเจ้าของแกก็เตือนว่า เพื่อนบ้านอ่ะไม่ค่อยโอเคนะน้องจะโอเคหรือเปล่า ซึ่งน้องผู้ชายกับผู้หญิงก็โอเคนะครับ เพราะว่าเหมือน ตอบโจทย์ของตัวน้องนะครับ คราวนี้ พอย้ายมาอยู่ก็ได้เจอตอนย้ายมาอยู่นะครับ น้องผู้ชายก็เหมือนไปแนะนำตัวแบบเป็นเด็กมีเป็นเด็กที่มีมารยาทนะครับก็แบบ ไปแนะนำตัวเองว่าเป็นใครนั่นนี่นี่นั่นนะครับ แล้วก็ มันก็แรกๆก็เหมือนจะเป็นไปด้วยดีนะครับ แต่ปรากฏว่าอยู่มาได้ไม่นานนะครับ ก็เริ่มเจออิทธิฤทธิ์ของมนุษย์ลุงนะครับ เรื่องแรกคือบอกว่า มีการมาดักรอแล้วแบบเหมือนไอ้หนูมาคุยกันหน่อยสิ ก็บอกว่าเนี่ยเดินขึ้นบันไดอ่ะให้มันเบาๆหน่อยคือด้วยความที่ทาวน์เฮาส์มันจะติดผนังมันจะติดกัน แล้วตัวบันไดมันเป็นบันไดไม้แต่ตัวน้องก็บอกก็เดินปกตินะครับไม่ได้อะไรก็บอกว่าเนี่ยเดินเสียงดังนอนไม่ได้ น้องเขาก็เลยแบบแก้ปัญหาด้วยการใช้วิธีย่องนะครับย่องขึ้นบันไดแต่เขาบอกว่าไอ้ขาลงอ่ะมันย่องไม่ได้มันก็ต้องลงเต็มเท้านะครับแต่ก็คือเหมือนต้องระมัดระวังนั่นคือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองคือ บอกว่า มาบ่นอีกบอกว่าเนี่ยอาบน้ำเสียงดัง นอนไม่ได้เลย แบบว่าซึ่งตัวทาวน์เฮาส์นะครับมันจะมีแบบห้องน้ำอยู่2ชั้นชั้นล่างกับชั้นบนซึ่งน้องผู้ชายอาบชั้นล่างน้องผู้หญิงอาบชั้นบนและชั้นบนเหมือนมันน่าจะไม่มีฝักบัวเป็นแบบเหมือนตักใช้แบบขันตักนะครับ ก็บ่นว่าเนี่ยอาบน้ำเสียงดัง น้องผู้ชายก็ขอโทษไปนะครับแล้วก็แก้ปัญหาด้วยการบอกให้น้องผู้หญิงลงมาอาบน้ำชั้นล่างอันนี้เรื่องที่2เรื่องที่3คือบอกว่า น้องแกขับมอเตอร์ไซค์นะครับก็บอกเนี่ยเป็นน่าจะเป็นบิ๊กไบค์รุ่นหนึ่งที่มันมีการปรับแต่งมาแล้วเขาบอกว่าเนี่ย มอเตอร์ไซค์เสียงดังนอนไม่ได้เลย ก็น้องก็เลยแก้ปัญหานะครับก็ขอโทษแล้วก็แก้ปัญหาด้วยการขาไปเข็นไปถึงครึ่งซอยแล้วค่อยสตาร์ทรถแล้วออกไปนะครับส่วนขากลับก็ดับเครื่องตั้งแต่ปากซอยแล้วก็ค่อยเข็นรถเข้ามานะครับก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยนานนะครับจนกระทั่งพอมาปีใหม่เหมือนน้องเขาก็เรียกเพื่อนมาแบบ สังสรรค์ปีใหม่นะครับแล้วก็ปิดประตูทั้งหน้าทั้งหลังเพื่อไม่ให้พอรู้ว่าข้างบ้านเป็นยังไงใช่ไหมครับ ก็เหมือน แต่มันเวลาคุยกันมันก็มีเสียงดังบ้างแล้วก็ตัวน้องเนี่ยแต่น้องบอกว่าไม่ได้เปิดเพลงไม่ได้อะไรนะครับแล้วพอมีช่วงจังหวะหนึ่งที่แบบเหมือนเพื่อนน้องเดินมาเอาของที่รถ ก็ได้ยินเสียงกึกกักกึกกักก็เลยเงยหน้าขึ้นไปมองบ้านข้างๆแล้วปรากฏว่าเจอมนุษย์ลุงนะครับถือ อาวุธอยู่นะครับแล้วก็เหมือนแบบ ทำท่าใช้อาวุธนี่แหละก็เลยทำให้เพื่อนน้องตกใจนะครับแล้วก็รีบเข้าไปในบ้านก็เลยต้องมีการโทรตาม พ่อน้องผู้ชายที่เป็นไรเดอร์มานะครับก็ พ่อน้องผู้ชายอ่ะเป็นไรเดอร์แบบสายลุยเลยครับวันนี้มาในรายการด้วยก็นั่งรออยู่นะครับแล้วก็แบบสักเต็มตัวเป็นสายลุยเลยแหละก็บอกว่าก็แบบพอลูกเรียกปุ๊บมีลูกค้านั่งอยู่ก็เลยบอกลงก่อนมีเรื่องต้องไปเคลียร์ให้ลูกแกก็ไปเหมือนดูแลความปลอดภัยให้เพื่อนลูกได้ทยอยกลับบ้านกันนะครับแต่เรื่องมันก็จะจบก็ไม่จบนะครับว่าพอดีน้องผู้ชายอ่ะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B แล้วอย่างที่เราทราบนะครับว่าไม่ว่าไข้หวัดอะไรส่วนใหญ่แต่มันก็จะมีเรื่องของอาการไอซึ่งไอเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบหายช้าที่สุดในบรรดาทุกอาการนะครับ แล้วพอดีน้องเขาไอ ตอนกลางคืนหรือไอกลางวันแล้วก็แล้วแต่เนี่ยก็โดนว่านะครับมนุษย์ลุงเนี่ยก็มาว่าว่าแบบ ทำไมไอไม่จะไปหาหมอซึ่งน้องเขาไปหาหมอแล้วไงแล้วก็ เอาหาหมอแล้วครับหาหมออะไรหมอภาษาอะไรทำไมรักษาไม่หาย แต่ในความเป็นจริงคือเราถ้าใครเป็นหวัดเราก็จะรู้ว่าเรื่องอาการไอมันจะเป็นอาการสุดท้ายที่มันจะหาย น้องก็ใช้วิธีแบบใช้ผ้าปิดปากแล้วก็หนักสุดก็เลยเหมือนใช้ผ้านวมนะครับเพราะผ้านวมมันหนาอะไรครับผ้านวมปิดปาก ก็ไม่จบนะครับจนกระทั่งแบบเหมือนพอน้องไอปุ๊บกลายเป็นว่ามนุษย์ลุงเนี่ยใช้วิธีแบบทุบผนัง จากบ้านตัวเองนะปัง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 จนแบบฝั่งนี้เขาก็ตกใจสะดุ้งไง และทุบมาเรื่อยๆจนแบบไม่ไหวแล้วน้องผู้หญิงระเบิดนะครับพอน้องผู้ชายจะบอกเลยเป็นน้องผู้ชายเป็นสายละมุนนะครับสายแบบอารมณ์อร่วย ก็ส่งน้องผู้หญิงไปลุยนะครับแล้วมีการถ่ายคลิปไว้ก็ น้องก็บอกไม่ไหวแล้วเป็นยืนด่าหน้าบ้านเลยนะครับก็มนุษย์ลุงก็เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วก็บอกว่าพอพูดถึงเรื่องอาวุธก็ยอมรับเองนะครับว่าแบบ มาใช้อาวุธเนี่ย ยิงตอนปีใหม่อยู่แล้วก็มันก็เหมือนเป็นหลักฐานมัดในตัวนะครับว่าเป็นคนพูดเอง ก็เลยเป็นที่มาของตัว โหนกระแสในวันนี้นะครับว่าแบบเจออิทธิฤทธิ์มนุษย์ลุงยังไงก็มีการโฟนอินเจเพนนะครับที่เป็นเจ้าของบ้านก็บอกเนี่ยก็เจอปัญหาเหมือนกันก็มีครอบครัวแม่ลูกก็อยู่ไม่ได้นะครับแต่มันจะมีอยู่บ้านหนึ่งที่อยู่ได้นานที่สุดประมาณ4ปีคือตัวเหมือนตัว เจ้าของที่คนที่มาเช่านะครับเหมือนทำงานในแบบแนวสายบันเทิงกองละครก็แบบตกเย็นมาก็ชวนลุงกงกัน มีชวนลุงไปเป็นตัวประกอบในละครตอนนี้ก็เดี๋ยวคนน่าจะพยายามสืบกันแล้วว่าหน้าตาลุงเป็นยังไงนะครับแต่ครั้งนั้นเขาเหมือนเก็บเงินซื้อบ้านได้เขาก็เลยย้ายออกไปนะครับก็ พอใครมาทีหลังก็คือแบบก็อยู่ไม่ได้นะครับไม่กี่เดือนย้ายออกจนเจ๊เพนเขาก็แบบเหมือนเป็นแบบ ทำให้เขาเสียรายได้เพราะเขาซื้อบ้านมาเพื่อที่จะแบบปล่อยเช่าให้เขามีรายได้แต่พอเจออย่างนี้เขาก็แบบเสียรายได้นะครับแล้วก็มีคุณแม่ท่านหนึ่งที่เคยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อนน้องนะครับก็น่าจะเป็นรุ่นแรกที่บอกว่าอยู่แล้วแบบก็มีเรื่องก็คือโดนพฤติกรรมคล้ายๆกันนะครับแล้วแบบก็มีข่มขู่แล้วคือตัวบ้านของคุณแม่ครอบครัวเนี้ยเขาเคยแบบเหมือนเลี้ยงสุนัขก็วันแรกมาก็มาดักคอเลยว่าอย่าให้สุนัขเสียงดังนะซึ่ง อย่างที่บอกว่าตัวทาวน์เฮาส์เนี่ยมันอยู่หลังสุดท้ายใช่ไหมก็คือถ้าไม่เดินผ่านมาให้สุนัขมันเห็นมันก็ไม่เห่าแต่ตาลุงเนี่ยก็ขยันเดินไปให้หมามันเห่าแล้วก็มาบ่นว่าแบบมาด่าว่าหมาปล่อยให้หมาเห่าทำไมนะครับประมาณนั้นแล้วก็มีการแบบเอาอาวุธมา ยิงต่อหน้าเหมือนกับยิงไปในป่าข้างบ้านเพราะมันจะเป็นแบบเหมือนตรงที่เป็น ตัวป่านะครับก็เนี่ยแล้วก็ที่พีคก็คือ ตัวลูกสาวของคุณแม่นะครับเหมือนไปไถลโซเชียลแล้วเห็นว่าตาลุงเนี่ย มีเลี้ยงงู แล้วลูกสาวว่าเนี่ยเดี๋ยวหนูว่าทะเลาะกันเนี้ยวันหนึ่งเดี๋ยวไอ้งูเนี่ยมันต้องมาอยู่ในบ้านเราแน่แล้วมันก็มาจริงๆนะครับแต่ทางคุณแม่ก็บอกว่า ด้วยความที่มันไม่มีหลักฐานหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ยังไม่อยากปรักปรำแต่เขาว่าใช้คำว่าเล่าให้ฟังแล้วกันว่าอยู่ดีๆก็เจองูในบ้านนะครับก็เนี่ยเลยแบบเป็นเรื่องราวของวันนี้ก็ตัวมีการร้องเรียนไปถึงเทศบาลนะซึ่งเทศบาลก็คือจะพยายามมาช่วยไกล่เกลี่ยให้แต่ปรากฏว่า มนุษย์ลุงเนี่ยไปต่างจังหวัดแล้วก็มีนักข่าวของทางโหนกระแสก็ไปสัมภาษณ์เขาก็บอก ก็เหมือนกับเป็นคนมันไม่ใช่ของจริงมันเป็นของปลอมมันเป็นแบบปืนลมอะไรว่ากันไปนะครับแล้วก็เนี่ยไอ้มาเป็นปีแต่น้องอ่ะเขาเพิ่งอยู่มา 3-4 เดือนนะครับก็เลยแบบ <laughs> ข้อมูลมันไม่ถูกต้องไง ส่วนความรู้ที่ได้จากทนายวันนี้นะครับก็คือด้วย เรื่องเล่าที่มาทั้งหมดนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการสามารถแจ้งความได้ในเรื่องของการข่มขู่คุกคามนะครับต่อให้คุณจะบอกว่า ตัวอาวุธนั้นนะมันเป็นของปลอมมันเป็นของเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ด้วยลักษณะของมันเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเชื่อได้ว่ามันเป็นอาวุธจริงๆนะครับก็ ประโยชน์ที่ได้จากวันนี้นะครับก็คือเรื่องของการเก็บหลักฐานไม่ว่าสมมุติเราไปเจอเพื่อนบ้านตัว secret อะไรเงี้ยในการแบบถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายหลักฐานทุกอย่างไว้อันเนี้ย มันสักวันหนึ่งมันอาจจะมีประโยชน์กับตัวเราก็ได้นะครับก็ สุดท้ายนะครับของน้องก็คือคุยกันแล้วก็คือตกลงกันในรายการเลยครับว่าแบบเหมือนน้องเขาบอกว่าก็ย้ายออกแหละแต่ว่า ขอเวลาหน่อยเพราะว่า พอเวลาย้ายบ้านมันก็ต้องมีเรื่องการ มัดจำอะไรนะครับประมาณนั้นก็คือแบบน้องก็ขอเวลาซึ่งพี่หนุ่มแกก็บอกว่า น่าจะประมาณเดือน2เดือนนะครับซึ่งพี่หนุ่มว่าให้น้องอ่ะใช้ชีวิตตามปกติเลยเพราะที่ผ่านมาเรายอมเข้ามาตลอดแล้วแต่เขาก็แบบเหมือน ไม่ได้แบบเข้าใจอะไรสักอย่างแล้วก็แต่ที่มันมีการเปิดคลิปบ้านลุงด้วยนะครับว่าบ้านลุงแกเลี้ยงนกและนกแกเสียงดังจริงนะฟังแล้วแบบโอ้โหก็ไม่เบานะลุงอะไรเงี้ยแล้วก็ พี่หนุ่มให้ใช้ชีวิตปกติเพราะเราแบบเหมือนเรายอมเขามาหมดแล้วแล้วมันเป็นข่าวดังขนาดนี้แล้วอ่ะก็คงไม่กล้าจะทำอะไรแล้วหรือถ้าเขาทำเนี่ย คนทั้งประเทศก็รับเป็นพยานแล้วแหละว่าต้องเป็นฝีมือลุงแน่ๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนนะครับก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าค่ะ